หมดปัญหากลัวถูกจับได้ ดูคลิป ดูวิดีโออะไรไป ลบประวัติได้ง่ายนิดเดียว สวัสดีครับ ทุกวันนี้ Facebook มีการนำเสนอ แนะนำวิดีโอต่างๆสารพัด ทั้งแบบ Reels สั้นๆ และวิดีโอต่างๆที่คนโพสต์กันเข้ามา ถ้าไม่ต้องการให้มีประวัติว่าเราดูวิดีโออะไรไปบ้าง ดูไปเมื่อไหร่ วันไหน โดยเฉพาะพ่อบ้านใจกล้ากลัวถูกจับได้ว่าไปดูคลิป ดูวิดีโอจากเพจไหนมาบ้าง เราสามารถลบได้ง่ายๆ ไปดูวิธีกันเลยครับ เริ่มจากให้เพื่อนๆเปิดแอป Facebook ขึ้นมา แตะปุ่มเมนูรูปโปรไฟล์ของเรา ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา เลื่อนลงไปด้านล่างสุด แตะการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ในรายการเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะทางลัดไปการตั้งค่าความเป็นส่วนตัว แล้วเลื่อนหน้าจอไปที่หัวข้อข้อมูลบน Facebook ของคุณ แล้วแตะดูบันทึกกิจกรรมของคุณ ในแถบตัวเลือกสีฟ้าบนหน้าจอ ให้เพื่อนๆแตะแล้วปัดไปทางซ้ายไปยังหัวข้อวิดีโอที่รับชมแล้ว ให้แตะเลือกได้เลยครับ จากนั้นรอสักครู่ รายการวิดีโอที่เราเปิดดูทั้งหมดจะแสดงขึ้นมา เรียงตามวัน ต้องการลบรายการไหน ให้แตะปุ่มรูปจุดสามจุดทางด้านขวา ในตัวเลือกที่แสดงขึ้นมา แตะลบ เพื่อลบออกจากประวัติได้เลยครับ นอกจากนี้เพื่อนๆยังสามารถลบประวัติการดูทั้งหมดได้ทีเดียวเลยครับ ด้วยการแตะคำสั่งล้างประวัติการชมวิดีโอ ในกรอบข้อความถามยืนยันที่แสดงขึ้นมา แตะล้าง ระบบจะแจ้งให้ทราบว่าถ้ามีรายการวิดีโอจำนวนมากอาจใช้เวลาสักพักในการลบ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ เลือกลบประวัติการชมวิดีโอต่างๆของเราบน Facebook ได้แล้วครับ พ่อบ้านใจกล้าไปลบกันด่วนเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ